ดีครับดีครับเป็นปีที่ดีครับผมก็จริงก็ดีทุกๆปีแหละแต่ว่าปีนี้ก็ โอเค <laughs> คุยตลอดนะฮะคุยกันมาหลายปีแล้วด้วย แต่ขอเก็บไว้เป็นเรื่องส่วนตัวดีกว่า เร็วๆนี้แหละฮะก็ มีโอกาสครับเพราะว่ามันก็6 ปีแล้วดีครับดีครับเป็นปีที่ดีครับผมก็จริงก็ดีทุกๆปีแหละแต่ว่าปีนี้ก็ โอเค <laughs> มันก็คือวันเกิดวันหนึ่งที่มันก็เหมือนเดิมทุกๆปีไม่มีอะไร
มันดูพิเศษกว่าปีอื่นยังไง
ที่ต้องแบบ โชว์หรืออะไร
ในวันนั้นมันมีอะไรบ้างคะมีดินเนอร์กับหวานใจไหม
มีเป็นเรื่องปกติฮะแต่ว่าเราไม่ได้โพสต์ไม่ได้อะไรมากกว่าแค่นั้นเองจริงๆเราเป็นคนที่ไม่ได้แบบ ว่าจะต้องทุกเทศกาลจะต้องมีการโพสต์รูปหรืออะไรอย่างนี้ตั้งรักกันดีเหมือนเดิมครับไม่มีปัญหาแน่นอนของขวัญเซอร์ไพรส์เหรอครับมันไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษมันเรามีแค่ความรู้สึกดีๆให้กันอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเรื่องของขวัญมันเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าอะไรก็ บางคนอาจจะยึดถือ เขาเรียกวันสำคัญแต่ของเรามันเราให้กันทุกวันอยู่แล้ว สำคัญทุกวันครับเพราะว่าเรา ให้ความรู้สึกดีๆให้กัน <laughs> เข้าปีที่6แล้วครับเข้าปีที่6แล้ว หวานเหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกครับมีความรู้สึกดีๆตั้งแต่วันแรกเลยทุกวันนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงครับอนาคตเหรอฮะอนาคตก็เป็นเรื่องของ อนาคตแต่คิดว่าก็คงจะ พัฒนาไปเรื่อยๆเท่าที่จะสามารถทำได้ ไม่ คุยตลอดนะฮะคุยกันมาหลายปีแล้วด้วย แต่ขอเก็บไว้เป็นเรื่องส่วนตัวดีกว่า เร็วๆนี้แหละฮะก็ มีโอกาสครับเพราะว่ามันก็6 ปีแล้ว มัน6 ปีแล้วครับผม ยังบอกจริงผมไม่อยากบอกว่ามันจะเป็นช่วงไหนหรืออะไรยังไงไม่ได้แบบบอกแบบเป็นเรื่องเป็นราวอะไรอย่างเงี้ย
อยากให้มันเป็นเซอร์ไพรส์สำหรับฝ่ายหญิงหรือเปล่า
มันไม่ได้เป็นเซอร์ไพรส์หรืออะไรหรอกเพียงแต่ว่ามันก็เป็นความรู้สึกจริงๆเราคุยกันมาตั้งนานแล้วว่าเรื่องความรักเนี่ยเป็นเรื่องของคนสองคนเนาะแล้วก็ผมว่าหลายๆคู่ที่เป็นนักแสดงก็ไม่ได้บอกหรือออกสื่อใช่ไหมแต่ถ้าจะมีคนสนใจผมก็ขอบคุณมากเราก็บอกว่าถ้าเดี๋ยวก็คงรู้เองดีกว่าเพราะ เนาะอย่างว่าแหละถ้าสนใจก็ผมว่า เดี๋ยวก็รู้เองแค่นั้นเนี่ย <laughs> ผมไม่ค่อยเป็นคนไม่ค่อยเล่น IG ตั้งแต่ไหนแต่ไรถ้ารู้จักผมนะฮะก็จะเป็นคนที่อัพ IG อะไรน้อยมากถ้าจะเป็นก็เป็นคำขอบคุณหรือว่า อะไรอย่างเงี้ยถ้าส่วนถ้ามากกว่าจะถ้าเรื่อง story ส่วนตัวจะไม่มีเลยอาจจะไม่ใช่แนวหรือทางของเราที่ก็เป็นปัญหากับ
แฟนๆก็อยากเห็น
ใช่ใช่ครับใช่จริงๆผมก็มีแฟนคลับมีแฟนเพจของผมอยู่แล้ว ที่แฟนคลับเขาทำให้ซึ่งถ้าใครอยากจะติดตามก็ไปทางที่แฟนคลับโอมอัชชาได้อยู่แล้วใช่อาจจะไม่ใช่ทางของเราประมาณนั้นแต่ถ้าอยากติดตามจริงๆผมว่าก็ ทางแฟนเพจทางของแฟนผมก็ได้ฮะเขาก็อัพเป็นเรื่องเป็นราวอยู่แล้วจริงๆติดตามอันนั้นน่าจะง่ายกว่าเขาจะเห็นผมในนั้นแต่ผมอ่ะจะให้ไปอัพก็คงจะ มันเอาเป็นว่าโพสต์อินสตาแกรมเนี่ยผมยังโพสต์ไม่เป็นเลยต้องให้เขาเป็นคนโพสต์ให้ จริงๆนี่คือเรื่องจริงเลย
ทุกวันนี้เวลาลงก็คือให้ แฟนเป็นคน
อินสตาแกรมผมแค่ดูข่าวเฉยๆไลค์แทบไม่ได้ไลค์ใครเลยด้วยซ้ำไปแทบก็ดูข่าวอ๋อเสร็จแล้วก็สลับดู Facebook แค่นั้นเองฮะแล้วก็จริงๆเป็นคน low tech มากต้องบอกอย่างนี้